สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากย์ก่อนเกมวันนี้ขอนำผู้ชมทุกท่านมาดูแบบจำลองเกมฟุตบอล คาราบาวครับรอบที่ สาม ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของ Derby County นะครับในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายนะครับ เกมคู่นี้จะ เตะกันจริงในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับในเวลาบ้านไทย สามนาฬิกานะครับเชิญไปติดตามรับชมครับ สถิติก่อนแข่งคู่นี้ ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะรวดครับ เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับลิเวอร์พูลชนะในลีกคัพ สามประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ลิเวอร์พูลส่งผู้เล่นสำรองอย่าง เคเลเฮอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูมีอาร์โนโกเมสฟันไดซิมิกัสออกเลตชมเลนนะครับวันนี้มีรายชื่อครับเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตคาวันโย ดาวิดนุนเยสและโรเบโตฟีมิโนนะครับจัดในระบบ สี่ สี่ สอง ไม่มีซาร่านะครับวันนี้ ให้ ทางด้านคาวันโยและเอเลียตครับเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวครับส่วน สิบเอ็ด รายชื่อของ Derby County ครับมีไรอันอาราฟซอฟนาธานไบเน่เคอร์ติสเดวิสเอเลนคิชินลีบาชิแมนเจสันไนท์ แบ็กเบิร์ด ไลวาลี่มอริสันเอบิบูไวแล้วก็พาร์กี้สำหรับพาผิดพาถูกก็ขออภัยครับจัดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะ เป็นทีมไม่ได้อยู่ในลีกชั้นนำสูงสุดอย่างเนี่ยครับพรีเมียร์ลีก ตกอยู่ในแชมเปี้ยนชิพครับสำหรับ Derby County ก่อนแข่งชนะ สี่ เกมรวดในลีกครับสำหรับ Derby County ส่วนลิเวอร์พูลก็ชนะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ล่าสุดชนะฮอสเปอร์มาดาร์บี้ได้บุกจากขวาไปซ้ายก่อนสวมชุดขาวครับเริ่มเกมครับเริ่มเกมครับเบิร์ดครับ ให้กับลาเวล ไนท์ ลาเวลให้ ใครดีครับยังไม่มีใครตัวช่วยยังได้อยู่ครับดาร์บี้ ลาเวลให้กับอีโบวี ไนท์ ให้พันจี้พันจี้ลากเลี้ยงเข้ามาทางซ้ายมี ลาวันซี่ โอ้หมุนโอ้โหติดนาโนสไลด์ออกไปแล้วได้อยู่ที่คาวันโย บอลย้อนมาที่ โจโกเมส โจโกเมสคาวันโย โกเมสให้กับ เชมเบเลน ดาวินนุนเยสข้างหน้ามีฟีมิโน่ครับยาวกันไปครับติดกองหลังอย่างเดวิสหวดยาวทิ้งขึ้นหน้ามาให้กับลาเวล หมอติดฟันได ฟันไดทิ้งมาที่เอเลียตตบเข้าในให้ที่ ฟีมิโน่แล้วดาวิน ผลงานเริ่มดีครับดาวินนุนเยสฟิมิโนให้กับคาวโยคาวโยเข้าขวาให้กับออกเลตแชมเบอร์เลน หนึ่งศูนย์ครับโอ้ย ออกนำเร็วครับสิบนาทีแรกของเกมครับ โดยออกเลตแชมเบอร์เลนครับโอ้โห เป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยครับโอ้โห สัมผัสแรกของเขายิงด้วยซ้ายเข้าลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ โอ้โห เกมสนุกแล้วครับดูครับ บอลจากคาวันโยครับโอ้โหแทงครับฝั่งนั้นไม่มีใครอ่ะ เนี่ยเบียดเอาชนะกองหลังอย่าง ไม่แน่ใจก็เป็นคาชินหรือเปล่า เริ่มกันใหม่ครับดาร์บี้ ไนท์ ลาเวล เราให้ไนท์ กับยอนลาเวลเหมือนเดิมเข้ากลางมาที่พาจี้ พาจี้ ให้ซ้ายมา ลาวาเลนซี่ ย้อนหูติดได้อยู่คาวโยจะได้สวนออกเลตเชเวเลต ให้โจน เอเลียตให้กับดาวินนุนเยสขวามีฟิมิโนทำทางไปแล้ว ขวามีดาวินไม่ให้ใครซ้ายให้เอเลียตย้อนมาดาวินหนึ่งสองกันสวยครับดาวินโจนเข้ากลางมาแล้วมีเวลาเชมเลนไม่ยิงด้วยขวาแล้วให้เป็นฟีมิโนโอ้โหติดบล็อกอีกทีครับดาวินนุนเยส ยังไม่ได้ประตูที่สองของลิเวอร์พูลครับ พานจี้ครับเราจะได้สวน โอกาสตีเสมอ ลาเวลขวาสุดนั้นมีได้บอลอยู่ที่อีโบเว อีโบเวอ่านไม่แน่ใจอีไบโอเวหรือเปล่าไหม ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาทีครับ คอสตาซิมิกา กลางมาที่โจนแล้วก็ดาวิดนุนเยส ฟิมิโนทางขวามีคาวันโยยังไม่ให้ครับ ฟิมิโนเปิดยาวมาคาวันโยเก็บบอลได้แต่จ่ายเข้ากลางไม่ถึงนุนเยสครับติด ดาบิลสวนออกมาครับโจโกเมส ออกเลตเชมเลนให้กับเคอร์ติสโจนซ้ายมีเอเลียตเข้าสู่ช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกลิเวอร์พูลยังนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากออกเลตเชมเลนครับเรามาดูเกมกันต่อครับฟิมิโน กลางมีโจนทำทางฟิมิโนย้อนให้เอเลียตจับ <laughs> ไม่ถึงยาวกันไปครับ ติดไบรเน่ บอลอยู่ที่ ไออีโบไว้ <laughs> โอ้ยอ่านผิดครับน่าจะผิดนะครับ อืมเป็นดาบี้ดีกว่าครับเปิดเข้ามาไม่ติดทันได้ครับ ซิมิการ์ดให้กับเคเลเฮอร์ ยังไม่ได้เซฟอะไรมากมายสำหรับเดวิดเคเลเฮอร์ คาวันโยให้ออกเลตชมาเลน กลางมาที่โรเบโต ฟีมิโน ดาวิน นุนเยส นุนเยส วิ่ง วิ่งเลี้ยงไป วิ่งเลี้ยงไปครับ หาเพื่อนอยู่ ใจให้หรือเปล่า ยังไม่ให้ย้อนไปที่ซิมิการ์ด นุนเยส เข้ากลางมาที่โจน โจนเข้ากลางมาให้ออกเลตแชมเบอร์เลนไม่ยิงแล้วก็เป็นฟีมิโน สองศูนย์ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับ โอ้เกมตรงกลางลิเวอร์พูลเจาะ ขาดกระจุยไปหมดเลยครับ แล้วต้องชมเนี่ยครับออกเลตแชมเบอร์เลนตรงกลาง แทงเข้าไปตรงๆครับ นี่เป็น โอ้โห แล้วเอเลียตไปตวัดกลับมาครับ โอ้ยากมากครับเลย แล้วตรงนั้นก็ <laughs> พื้นที่ว่างฟีมิโน่คนเดียว สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์ครับ เกมคาราบาวครับรอบสามครับ เจอกับ แชมเปี้ยนชิพอย่าง Derby County เข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายนะครับของครึ่งแรกครับ ดาร์บี้ยัง ไม่ไปถึงหน้าประตูครับ เคเลเฮอร์ยังไม่มีโอกาสได้ super save ครับ อันจี้ให้ ลาเวล ย้อน โดนบล็อกโดยฟันไดครับ ใหญ่ครับ เราได้เปรียบ เฟอร์กิลฟันไดให้กับคอสตาซิมิกาด ย้อนมาที่ฟันได สั้นๆกับเคเลเฮอร์ไม่รีบครับ ห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ฟิมิโนให้กับดาวินนูนเยสเล่นกันสองคนครับ ขวามีคาวันโย คาวันโยได้บอลจากฟิมิโนย้อนให้ฟิมิโนกลับ ฟิมิโน ฟิมิโนทำทางให้เพื่อนกับดาวินนูนเยส นูนเยสโดนพลิก ยังได้นูนเยสซ้ำอีกทียังติดบล็อกกลับมาที่ฟิมิโนยิงด้วยซ้ายบอลเสียบเสาโอ้ยแต่ยังจนคานออกมาจนเสาออกมาโอ้ยังไม่ได้ครับเจ็บใจครับโอ้โหล้ำหน้าลิเวอร์พูลครับ จะกลับไปเล่นครับจากลูกที่ตัวเองยิงครับ ยัง สองศูนย์ อยู่ครับ ได้ทุ่มของ Derby County ครับ เกมไม่กระเตื้องเลยครับ ทุ่มมาให้เบิร์ดครับติดคาวันโยอีกครับโอ้โหวันนี้ ฟันได้ เหมือนจะเจ็บนะครับ ฮาวิเอเลียตเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเกิร์ติสโจนให้กับดาวิดนูนเยสติดเดวิส แล้วก็จบครึ่งแรกที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลนำ Derby County อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากออกเลตชเบเลตแล้วก็โรเบโตฟิมิโนครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับกลับมาชมครึ่งหลังในคาราบาวคัพกันต่อครับ กลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับเกมคาราบาวคัพรอบสามระหว่าง Liverpool กับ Derby County ครับ Liverpool ยังนำตั้งแต่ครึ่งแรกครับสองประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากออกเลตชามาเลนแล้วก็โรเบโตฟีมิโน่นะครับ ครึ่งหลังยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองนะครับยังใช้ชุดเดิมของครึ่งแรกอยู่นะครับบอลอยู่ที่โรเบโตฟีมิโน่ครับซ้ายมีที่ฮาวิเอเลียต เอเลียตเอาบอลลงได้ดีครับกลางมาฟีมิโน่ ย้อนไปให้ชามาเลนกับโจน ชิงกันโจน โจนยังหาเพื่อนอยู่ยังไม่ให้แล้วให้กับคาร์โยกลับมาโจนครับ โจนไปโจนมานี่ <laughs> ขโมยของหรือเปล่าเอาเรา เราเป็นลูกฟรีคิกของ Liverpool แล้วแบบเอาแล้วผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วเป็นฟีมิโน่โอ้ยลูกนี้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะ สามศูนย์ แล้วครับโรเบโตฟีมิโน่ครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้านะนี่ เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหก็โอ้ชิจ่อยต่อยแล้วโอ้ย ฟีมิโน่ดูครับ ผู้รักษาประตูได้เตะออกมาโอ้แล้วบอลไม่ฉกโอ้ย ไม่น่ามีเราดูดูกับโอ้โห ตรงนั้นไม่มีใครแล้วก็เดียวธนนงจากไทยเสงยนต์กันช่างโอ้ โห สามศูนย์ที่แอนฟิลด์ครับ Liverpool ขึ้นนำ ยัง ปฏิดประต่อเกมไม่นะครับสำหรับดาร์บี้ เลี้ยงขึ้นหน้ามาครับเลเวล มีรุ้นแฮตทริกไปแล้วครับสำหรับฟีมิโน่ ก็โดนใบเหลืองด้วยครับแต่จังหวัดนั้นผู้ตัดสินน่าจะให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วก็ได้ประตูไปเลยครับ ตาวอเลนซี่ให้กับเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไม่บาชิแมนหรือเปล่าแล้วติด <laughs> ซิมิการ์ดมุงเคลียร์ทิ้งออกมา คาซิมติดโจนโจนฝัดด้วยซ้ายให้กับดาวินนุนเยสหนึ่งสองกับฟีมิโน ฟีมิโน่ทางขวามีคาวันโยให้คาวันโย เบิร์นกลางมาที่โจนซ้ายมีแต่ไม่ให้ให้กลางที่ดาวิน สั้นๆกับฟีมิโน เอเลียตคืนมาอืมแล้วเป็นโจนยังไม่ยิงอู้น่าจะเจตนาส่งนะครับพวกนี้ หมดยาวขึ้นหน้ามาครับ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงจัดจะแจ้งแล้วแล้วบอลอยู่ที่ออกเลตแชมเบอร์เลนโคแล้วเป็นฟีมิโน่ครับขออภัยครับสามศูนย์ของไอ้แฮตทริกของเขาครับสี่ศูนย์ครับ โอ้น่าจะ น่าจะ ซ่อมหล่นเยอะมากเลยครับวันนี้ แล้วก็จบได้คมเลยครับ สามทีครับสามลูกสำหรับฟีมิโน่ ดูครับบอลให้ตรงนั้นโอ้โหสับขาหลอกสวยครับ ตอกส้นส่งธรรมดานี่ง่ายกันไปครับ ดูครับกดซ้ายเลียดๆเพียด สี่ศูนย์ครับ Liverpool ขึ้นนำดาร์บี้ครับ ต่อเกมไม่ได้ก็โดนครับแถมกองหลังวันนี้ยัง ทำงานไม่ดีสำหรับดาร์บี้ อีไบโอไว อ่านยากมากครับคาซิม ให้เขานั่นครับ <laughs> เขานั่นแหละครับของดาร์บี้ติดเคเลเฮอร์ครับ เคเลเฮอร์ยังไม่รีบสั้นๆกับโกเมส ขวามีอโนให้แชมเบอร์เลนหนึ่งสองกันกับคาโย ย้อนมาอโน แชมเบอร์เลน แชมเบอร์เลนหาเพื่อนกลางมีฟีมิโน ดาวินเยสซ้ายมี ดาวินบล็อกหนึ่งสองให้กับฟีมิโนฟีมิโนสับขาลองได้สิฟีมิโนเข้าซ้ายฟีมิโนยังหาเพื่อนอยู่ตรงนั้นมี <laughs> ไม่ถึงฮาวิเอเลียตติดซับเรียบร้อย ดาวินนุนเยสโอ้ยห้าศูนย์ไปเลยครับ โอ้โห ยิงเป็นเข้าครับวันนี้สำหรับลิเวอร์พูล ตัวบอลเหมือนไม่มีอะไรฮาวิเอเลียตกดเบาๆแล้ว ฉลับโหดซ้ำอีกทีโดยดาวิน ใส่ ชื่อที่สกอร์บ้างนะครับสำหรับดาวิน นูนเยส เกมน่าจะ ไปตรงนี้นะครับขาดแล้วนะครับ เกมจริงจะเป็นยังไงนะครับตีสามวันนี้นะครับคงได้ชม คาซิมเลี้ยงเดี่ยวขึ้นหน้ามา แล้วก็ยังไม่มีใครครับฟีมิโนเบิ้ลให้ชาเบเลนกับคาร์บันโยฟีมิโนซ้ายมี ดาวิน ให้ไหมให้เอเลียต เอเลียตขึ้นดาวิน ดาวินเอเลียตเบิ้ลมาฟีมิโน สิบห้านาทีสุดท้ายแล้วครับลิเวอร์พูลยังนำอยู่ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ดาวิเยโต้ครับอืมยังติดกองหลังลิเวอร์พูลครับทำงานไม่หนักครับ วันนี้คาวันโย เชมเบอร์เลน อาโน ทางขวามาล็อกกลับเข้าซ้าย อาโนสั้นๆกับคาวันโยแล้วเป็นทางด้านฮูวิฮอกเลตแชมเบอร์เลน เป็นประตูที่สองของเขาในวันนี้ครับ มีลุ้นแฮตทริกตามเพื่อนร่วมทีมอย่างฟีมิโน่ไปแล้วครับ ยิงเป็นเข้าครับจังหวะยิงหกทีครับ ของเชียร์เจ้าถิ่นดีใจครับสนุกแล้ววันนี้ ซื้อตั๋วมานี่คุ้มค่าเลยครับ ดูครับ ยิง ไม่เน้นแรงมากแต่ทิศทางนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูกด เบียดอืมเบียดเสาไปเลยครับ อืม <laughs> เจ เค ก็ต่อยมวยครับ เป็น signature สำหรับผู้จัดการทีม Heavy Metal สิบนาทีสุดท้ายครับลิเวอร์พูลยังนำ Derby County ในฟุตบอลคาราบาวครับรอบสามอยู่หกประตูต่อศูนย์ครับ บอลที่แชมเบอร์เลนพยายามจะเบิ้ลเร็วให้กับดาวิดนุนเยสครับ เอาเราคืนดีไหมโอ้เดวิสเกือบไปครับ ติดฟานได้ครับโอ้วันนี้เก็บบอลเนียบมากครับฮาร์บี้เอเลียตเอเลียตซ้ายมีให้กับฟีมิโน ดาบี้หวดยาวขึ้นหน้ามาห้านาทีสุดท้ายแล้วครับ คาซิม คาซิมให้เพื่อนกับ ลาเวเซ่ไม่แน่ใจกับภาควันนี้มั่วซั่วมากครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ คาวันโยฟีมิโนเล่นง่ายครับ โจนให้กับแชมเบอร์เลนมีลุ้นแฮตทริกครับอืม บอลไม่ไปถึงหน้า ติดไนท์ ขวามี เราจะได้ตีใครแตกหรือเปล่าไม่อืมยังติดคาซิมคาซิม ได้ไหม คาซิมซ้ายมียังไม่ให้ ให้เพื่อน ลาวงเนเซ่โอ้ล้ำหน้าไปอีกเขาโอ้ไม่เข้าใจกันครับดูนะ ดูครับ อู้ นิดเดียวครับ ยังไม่ได้ ประตูปลอบใจครับสำหรับดาร์บี้ ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับซาร่าได้มายืดเส้นยืดสายบ้างครับ ไอฮาวิเอเรียตออกไป ในเกมวันเสาร์ต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ สั้นๆครับลิเวอร์พูลกับโกเมส ซาร่าย้อน <laughs> ย้อนไม่ดีสัมผัสแรงเขาครับ ฟีมิโน่เอาเล่นสั้น แกะออกมาได้ครับซาร่า ซาร่าหาเพื่อนเชื่อมอยู่ ตักเข้าหน้ามาไม่มีใครครับพยายามจะให้ฟีมิโน่ หมดยาวมันแล้วก็จบเกมที่แอนฟิลด์ครับในฟุตบอลคาราบาวครับรอบสามครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะดาร์บี้หกประตูต่อศูนย์ครับ ค่อนข้างท่วมท้นครับโอ้โหพระเจ้าครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันไปต่อกับคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าหากผิดประการใดขออภัยผู้ชมครับสวัสดีครับ